สร้างค่าให้กับตัวเอง ก่อนพูดว่าอยาก แล้วก็ขอขอขออย่างเดียว เพื่อให้คนอื่นช่วย เพื่อให้คนอื่นให้ความช่วยเหลือ
เฮ้พี่น้องเออเปิดข้าวไปเห็นคลิปพี่สาวหัน พี่สาวหันแกว่าแกลำบาก แกเป็นหนี้เป็นสิน แกเป็นหนี้รายวัน แกทำงานจ้าง แกทำงานรับจ้างรายวัน เราได้ยินถึงปันเปลือพี่น้องเราได้ยินถึงเออ มันก็ไม่ได้แปลกแตกต่าง แต่แกว่า แกอยากอีค่ายออนไลน์ แกอยากอีค่ายออนไลน์แต่แกไม่มีโอกาส แกอยากอีทำ แต่ ไม่รู้อีเริ่มต้นจากตรงไหน นับหนึ่งถึงร้อยนับไม่ถูกไม่รู้อีเริ่มต้นจากตรงไหน นี่คือความคิดเตพิษพี่น้อง ความคิดเตพิษเทวาเริ่มต้นจากตรงไหน เพราะแกเป็นหนี้ไล่เต เพราะแกเป็นหนี้จนว่าแกไม่มีสติ จวนคอย กะเป็นหนี้ จวนคนนู้นคนนี้กะแกสร้างหนี้ นั่นแหละพี่น้อง พ่อเราสร้างหนี้มากๆเราไม่รู้ว่าเราอีหันไปตรงไหนเพราะเรามี ความคิดเต ใจออกใจออก ห้าเลยใจออก แต่ความจริงแล้วการขายออนไลน์หรือขายของอะไรก็แล้วแต่ มันก็ใช้ทฤษฎีนี้เหมือนกันเอามาเลยก็ใจออก แต่มันเป็นสิ่งของไงพี่น้องมันเป็นสินค้า อะไรก็ได้ ตอนนี้เธอข้าวสารมาซอบหนึ่งก็ได้ และจนแบ่งทุ่งแบ่งทุ่งแล้วขายออก จนได้มาซอบห้าร้อย จนแบ่งเป็นโล สิบห้าโล แล้วก็คูณกำไรมันเข้าไป แล้วก็เริ่มต้นจากการเนี่ยว่าเป้าหมายก็คือขายไป สิบห้าคน ได้กำไรสักร้อยสองร้อยนั่นก็คือการขายที่ได้พ้นกำไร แต่ส่วนใหญ่นี่แหละพี่น้องพ่อเราเป็นหนี้ เราโรแต่ ยิบแต่ยืม จวนหน้าค่อยเราข้อก่อน จวนหน้าค่อยเราอีเอาก่อน ถึงที่นี่มันจะมีช่องทางไหนล่ะพี่น้อง ถ้าเรามีแต่คำว่าอยาก อยากได้อยากมีอยากดังแต่เราไม่ทำตัวของเราเอง อยากมีอยากได้อยากดัง เริ่มต้นจากคิดก่อน คิดก่อนว่าเราอยากมีอะไร เราอยากได้อะไร เราอยากดัง ต้องทำหรือ พอเราคิดได้แล้วก็เริ่มต้นเอาตัวซับตังก็ข้างหน้าเป็นนี้เลยพี่น้อง แล้วสิ่งที่เรา อยากดังอยากดังเกี่ยวกับใคร อยากดังเกี่ยวกับเรื่องไร อยากทำเกี่ยวกับอะไร พี่น้องก็เล่งลงไปเลย เอาความรู้ส่วนนี้ เล่งลงไปเลย พี่น้องเก่งด้านตัดยาง พี่น้องก็บอกเลยว่าการตัดยาง โดยปกติแล้วยางทุกสายพันธุ์ เราตัดซองเว้นหนึ่งเห็นไหม เราตัดซองเว้นหนึ่ง แต่ถ้าวันไหนที่ฝนตกฝนดาดเราไม่ได้ตัด ถึงพอว่า เลงเราสามารถตัดซ้ำได้ไหม ตอบได้เลยว่าได้ นี่เลยพี่น้อง นี่คือความรู้แบบเนี้ย ความรู้การแนะนำการ ออกมาเผยแพร่แต่ละอย่าง มันก็คือวิธีการขาย ถึง ด้วยคำว่ายากอย่างเดียวแต่อีขาย ยากอย่างเดียวแต่อีทำ มันทำไม่ได้ ถ้ามีแต่คำว่ายาก ถ้าคุณไม่เริ่มต้นทำเองและก็ทำตั้งแต่วันนี้ ลองทำเลย ลองทำให้ตัวเองมีคุณค่าก่อนเลย ถึงอยากขายของชนิดไหน พี่น้องก็ต้องเอาตัวข้าวไปทีของกินนั้น เรียนรู้ศึกษาทดลองเลยเองว่ามันดีบนไหนถึงพี่น้องเล่งมันออกไป นั่นก็คือการขาย สุดท้าย คนที่ว่าจะมาช่วยเราก็คือคนที่เข้าใจในการสื่อสารของเราว่าสิ่งนั้นมันดีหรือ สิ่งนั้นใช้แล้วมันได้ประโยชน์หรือ สิ่งนั้นใช้แล้วมันมีมันทำให้ชีวิตเขาดีหรือ นั่นเลยพี่น้องมันถึงจะประสบความสำเร็จในการขาย กับผม หนุ่มทองแดงแรงแร่เตือน